สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคกลับมาที่บ้านคุณตาฝันแม่นครับ เนื่องจากว่าพี่น้องเพิ่นฝาก เงินมาให้ตาฝันแม่นไส้ครับ เพิ่นฝากเงินมาให้ตาฝันแม่นไส้ว่าสันครับคุณ ศรีวลีวลัยศรีครับ เพิ่นฝากเงินมามอบให้คุณตาฝันแม่นสองร้อยบาทครับส พาโชคก็เลยแวะมาหาเล่าครับ มาเมื่อนี้เราก็บอกว่าโอ้ได้เฮ็ดเลขแนวทางน้ำตาเทียนไว้แล้วเด้อว่าสัน เฮ็ดไว้แล้วเลขงามขนาดว่าสัน เราบอกว่าเก้ายังอีกแล้วงวดนี้ว่าสันเราว่าเก้ายังมาอีกว่าสัน เอามันจังไดเฮาก็ไปคุยกับคุณตาเบิ่งเนาะครับเนาะ ตามส พาโชคมาครับ จริงๆแล้วงวดที่แล้วเรียกคุณตาเขาเด้อครับเด้อสิบสี่ครับเราก็บอกว่าสิบสี่ครับ สิบสี่สี่สิบเอ็ดอย่าลืมเด้อว่าสันเราว่าก็แม่นนี่ลีครับสิบสี่สี่สิบเอ็ดมันก็ออกครับ นี่แหละครับน้ำตาเทียน ซุ่มหนึ่งมาแปรกระเทือกอีกครับ เจ็ดเก้าว่าสันซุ่มหนึ่งแปรเป็นเจ็ดเก้าเพิ่นก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าคุณตาเพิ่นแปลเป็นตัวอื่นเพิ่นแปลเป็นเจ็ดอยู่หันเป็นเจ็ดแนวอื่นครับ เป็นเจ็ดหาไปยังสั่นนะครับคุณตาเพิ่น แปลไปแนวนั้น แต่อีกรูปแบบหนึ่งครับ แต่ว่าเลข เราเน้นตัวสิบสี่สี่สิบเอ็ดเราก็บอกอยู่ครับก็โอเคเนาะครับเลขคุณตากับเขา คุณตานี่ก็แม่นสมความเราเราเรื่อยลีแหละครับเอามันจังไดก็ตามส พาโชคมาครับ
อืมอันอันอัน เขียน เขียนเก้าแปด เก้าหนึ่งเก้าแปดตัวนี้เขียนไว้อันนั้นแต่คนอันอันเนาะ
ครับครับ
อยู่ริม ตีจากตัวนี้
ครับสวัสดีครับคุณตาครับ
เออสวัสดีเบิ่งดูว่าดี
ครับครับ ก็มีตัวเลขแล้วเด้อพี่น้องเมื่อนี้ก็ได้อันนี้ ก็มีพี่น้องเพิ่นฝากเงินมาให้คุณตาครับคุณ ศรีวลีวลัยศรีนี่ครับเอาเงินมาให้คุณตาสองร้อยครับ
อืมเออสาธุเออขอให้โชคให้มัน ไปเรื่อยๆเด้อ
ครับ
อ้าว
อันเลขชุดนี้นี่เฮ็ดมือขึ้นนี่ตี
เฮ็ดเมื่อคืนนี้
จ้ะ อืม
อ่า เฮ็ดเมื่อคืนนี้เอา
เฮ็ด
กาบแขนพระอันเก่าอันเคยได้นั่นละ
โอ้กราบแขนพระตี
เออ เออเคยได้นะว่าบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วก็เลยเอามาเฮ็ด
ครับผม
เอ่อเฮ็ดกระท่อมบ้านศีลพอดีก็คิดว่ามันสิ มันแม่นอยู่บ่
อืม
เออแต่ที่จริงก็บ่เฮ็ดแค่แค่ดอกวันศีลว่าก็เฮ็ด กันเฮ็ดแต่เก่าก็คิวดีอยู่เดิวันศีลก็ได้
อืม แต่เก่าก็แม่นอยู่นี่ติ
เออแต่เก่าก็แม่นอยู่ แต่ว่าก็พอดีล่ะท่มท่มวันศีลบ่ฮู้จักวันศีลแหม
อืม อืม
อ่าก็เลยได้เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็มันมันคาดว่ามันสิแม่นอยู่ล่ะเลขก็บ่ตีก็บ่หลายตัว
อืม
ก็คิดว่าตัวนี้คาดว่านี่ตัวนี้คิดว่านี่เลขหลักร้อยมันสิเป็นเก้า เออหลักสิบนี่มันสิเป็นหนึ่ง
อืม โอ
เอ้อหลักหน่วยมันสิเป็นแปด เออ บ้านนี้มันมีตัวหนึ่งมาเสริมอีกจับออกมาแล้วมันก็มาเป็นอีกน้ำคน มันก็เป็นเจ็ดนี่ละบาท แต่ว่าสิบ่เอาผลเพิ่นพันไห้อยู่นี่แหม่ พันงามอยู่ดีก็เลยจับมาใส่กัน
อืม ครับ
เออห้ามันเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดว่าซั่น
ครับ
นี่ละมันเป็นอาชีพละเลย ก็มีตั้งแตตีก็คาดว่าผู้เฮ็ดเนี่ยก็ตีว่าเป็นเก้าหนึ่ง เก้าแปด แปดเอ่อหนึ่งแปดไปสั้น เออก็คิดว่ามันสิเป็นศูนย์ของเขาศูนย์ใส่ก็ได้มันเป็นหนึ่งไอ้เก้าหนึ่ง
อืม
แต่คาดว่ามันแมนคักหลอลานเก้าหนึ่งก็คิดว่ามันสิแมนคักที่ที่แปด มันบ่นั่นจังเม็ดแหมมันมีมาเสริมเป็นตัวเลขเจ็ดนี่ท่อนละ เออ
อืม
มันมีมาเสริมมีแปลกตัวนี้ละ แต่ว่าห่วย เป็นแนวมันจะคิดเป็นอีกเขาท่าน มันเป็นเป็นเจ็ดบาทนี่
อืม
เออว่าที่บ่เอามาใช้มูก็แล้วเอามาใช้เลี้ยงอย่างเห็นกะคาดว่า
โอ้มันเพิ่มมาอีกแม่นบ่เนี่ย
เออมันเพิ่มมาอีก ก็คิดว่าตัวนี้ล่ะนี่นี่นี่ตัวนี้แต่ว่ามักกะบาดบ่คือปานใด
ครับ
เนี่ยแต่ว่าเบิ่งจังซี่เนี่ยมันเป็นแปดพอแห้งแล้วนี่แปดไทยเฮาน่ะ
เออเบิ่งแม่นอยู่ดอกแม่นแม่น
เออ มันกอนี่ก้อนนี่
โอ
ว่ามันสิบ่เป็นจังซี่เด้มันกอพี่
้ ครับ
ปั๊บตรงนี้มันก็ริ้ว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 มาแล้วงอมานี่มันก็มาย่อยอยู่นี่
โอ้ก็หยุดอยู่หั่นติ
เออ เออบันตัวเลขนี่มันก็กอหัวบาดนี่มันก็ย่อยคนคิดว่ามันสิเป็นศูนย์มันเป็นโค้งมาซื่อๆโค้งมาพัดมันยาวมาพี่บานพันมางองอกไว้มันก็มาย่อยอยู่นี่บาด
อืม โอ้ครับ
อืม ตัวนี้มันก็กอหัวบาดนี่ตัวเลขเก้ามานี่มานี่มันก็มานี่มานี่มานี่มันก็ มันสิลงมาพี่ละบาดนี่ด้ามมันยาวก็เลยจับออก มันชุดแล้วเด้มันโป้แล้ว
ครับ
เลยคาดว่าเป็นเก้าหนึ่ง เก้าแปดตีใส่ เก้าหนึ่งเก้าแปด แล้วก็หนึ่งแปดท่อนละ
อืม
อันต้นมาเสียมเลยครับมันครับมันแมนอีกอ่ะ มันสิเป็นเลขอ่า ถ้า ค่ามันเป็นอัน ถ้ามันเป็นอะไร <laughs> มันก็เราเป็นบน ห้าเจ็ดแปดเจ็ดหนังมีมากสินะ แต่ว่าเก้าหนึ่งแหละคาดว่ามันเป็นล่างเนี่ยแน่นอนนั่นแหละ
เก้าหนึ่งคาดว่าสิมาล่างติ
เออคาดว่าสิมาล่าง
อืมเอาคิดว่าจังไหนจังจังว่าเก้าหนึ่งสิมาล่างคุณตา
เก้าหนึ่งสิมาล่างเพราะว่าเลขเนี่ยมันติดเก้ามันชอบมาล่างเลย
โอ
ขึ้นบนก็ส่วนหน่อยสินะ
้ โอ้ถ้าติดเก้าติ
เออกันติดเก้า เพราะว่าเลขอันนี้เฮ็ดนี่ ย่ำใดเนี่ยมันส่วนมากมันสิเข้าล่างเด้
อืม
<coughs> ขึ้นบนก็ส่วนหน่อย คันขึ้นบนห้างเที่ยกับเขาทั้งสามคนนี่
โอ
เออ้คันคันบ่ขึ้นบนก็ ก็ลงชอบลงตาราง <coughs> ขึ้นบนหน่อย
อันนี้ที่ที่เขียนเป็นตัวออกมาแล้วมันสิได้เท่านี้แม่นบ่
เออ เออ
อืม
เขาบ่ต้องเอาหลายหรอกเอาทำนี่ล่ะเอาเก้าหนึ่ง
ครับ
หนึ่งเก้า
ครับ
เออ
อันนี้สำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเด้อเลขน้ำตาเทียนจากกาบแขนพระของคุณตาฝันแม่นครับ
เอาตีความรักรักชิดไปเขาก็เอาเก้าแปด
ครับ
เออ
คุณตาว่าบ่เอาหลายว่าซั่น
เอา <coughs> บ่หลาย
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปด
เออแล้วก็
เจ็ดแปด
เออ
หนึ่งแปดนี่ล่ะหนึ่งแปดมันมีสองตัวนะครับเราเขียนสองเทียมเลยเป็นสองตัวครับ
อืม เออเออ
ลืมสีมาแห้งกับว่าจักเหรอครับหนึ่งแปด
มันหลง
ครับ
เออก็คือเลขเจ็ดหลงมากสิล่ะ
ครับคุณตาลืมข้าวว่าสันละว่า ครับอันนี้ก็จากน้ำตาเทียนคุณตากระแถมเลขคำนวณมาให้ครับ มักชอบกับ จังเอาไป ลงทุนได้อครับเด้อมี เล่าเด่นเด่นก็มีเก้าสามเก้าห้านี่ครับเลขคำนวณเล่า เก้าสามเก้าห้าแล้วก็เลข ก็มีศูนย์หนึ่ง สี่เจ็ดสามสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์สามศูนย์อันนี้เป็นเลขคำนวณครับ เลขคำนวณของคุณตาฝันแม่นครับให้ไว้เป็นแนวทางครับถ้าพี่น้อง มักชอบพี่น้องก็จังนำไปลงทุนครับหรือว่าพี่น้องไปเห็นตัวเลข เด่นมาจากทางใดขันมาตรงกันพี่น้องก็ล่องเอาไป จัดเบิ่งก็ได้ครับเพื่อบางที่เขาอาจจะโชคดีครับ จังไดพี่น้องก็เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับพี่น้องแคปไว้ เอาไปเปรียบเทียบครับเพราะตอนนี้ก็ยังอีกโดนอยู่ครับ เดี๋ยวอีกหลายมืออยู่อีกใกล้ๆมือเดี๋ยวสพโชคก็สิมาตามคุณตาคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ อันนี้เลขคำนวณของเราเด้อครับเด้อ วันที่ผ่านมากับเขาเลขคำนวณเด้เนาะเอาเนาะสิบสี่เนาะ
เออ
นี่แหละที่ผู้เฮ็ดก็มั่นใจชุดนี่แหละที่
เออ อ่าสุดนี่ล่ะ มันมีเลขหาโตนอยู่นี่ อันนี้มันเป็นตกกันเก้าศูนย์
อืม
หามันบ่เป็นหนึ่ง
เก้าศูนย์นี่เป็นตัวกันติ
เออเป็นตัวกันมันตัดสิกิ่งมันจะเป็นเก้าหนึ่งมันเป็นเลขหนึ่งคักนี่
อืม ครับ
เออแต่ว่าเก้าศูนย์นี่เฮ็ดไว้หามาเป็นศูนย์หามาหลบห้อง
อืม เฮ็ดเอามาเพียไว้ตีตัวนี้
เฮ็ดเพียไว้เออมันมีเลขสี่ตัวเท่านั้น
อืมอืมเนี่ยเดี๋ยวให้ พี่น้องเบิ่งชัดๆครับ นี่แหละครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกสี่ครับ เก้าหนึ่งแปด สามตัวครับสองตัวก็มีเก้าหนึ่งหนึ่งแปด เก้าศูนย์ เจ็ดแปด เก้าแปดแต่ว่าเก้าศูนย์นี่เอามากันซื้อเนาะเอาเนาะ
เอาเออมากัน
ครับ
บ่ได้เขียนกันไว้
อืมครับบ่เป็นหยัง
อืม
พี่น้องเพิ่นก็เอาไปวิเคราะห์เอาเนาะครับเนาะอันนี้คุณตาเราว่างวดนี้นี่มั่นใจที่สุดเนาะคุณตาเนาะ
เออ
อืมงวดนี้มั่นใจเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วอันบ่เลขอัน
เอออันอันภาพแขนแขนพระนี่
น้ำตาเทียนของ กาบแขนพระนี่ติ
บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดมา
เฮ็ดย่ำใดเขาย่ำนั่นนี่นี่ตัวนี้เนาะ
อ่า บ่ได้เฮ็ดมาแล้วมันสองสามงวด
โอ
แต่เด้
้ครับตะกี้นี่เขาตลอดมันบ่เฮ็ดย่ำใด
เออโอ้ยตะกี้เขาตลอดก็ห่างๆสิเดี๋ยวมาเฮ็ดก็ได้
เออคันห่างๆมาใส่นี่มัน
อ่า
ถือกรถได้ติ
คือโลกมันทางได้เลขสองตัวเนี่ยกับสามตัวถ้าถ้ามันมาติดสองตัว
เออ ครับ
อ่าถ้าได้เลขสองตัว เอาคันได้เลขสามตัวเดี๋ยวเขาที่จับเป็นครูจับ
อืม
ตัวไทยตัวนั่นใส่กันน้ำอ่า
อืม
ออกปองน้ำ
โอ้ ก็สิเป๊ะๆโลดเด้ติ
เออ อันนี้ก็ กับกับเท่ากับจับสามตัวทั้งสี่ล่ะหามันเป็นหนึ่งแปด
อืม ครับ
แปดหนึ่งจังแสหามันเป็นเก้าหนึ่ง
ครับ
หนึ่งเก้าของเสีย อันนี้ตัวนี้มันมาเสริมมามันซื่อๆดอก
เฮาก็ อืม มันมาเสริมติ
เออมาเสริมซื่อๆเขาก็เฮ็ดไว้ มาเก่า นะ
<laughs>
หากัน
แต่มั่นใจคักนี่แม่น
แต่มันก็มันมีสองตัวเท่านี้แต่มันเป็นเองเนี่ยว่าสามตัวเท่านี้เนี่ยเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอ่าหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนี่ย
อืม โอ้ครับ
ตัวนั้นแต่ว่าเฮ็ดไว้เนี่ยล่อง ไว้เนี่ยมันเป็นเก้าศูนย์
อืม ตัวรอง
แต่ว่าคาดว่าเก้าหนึ่งนี่นี่ก็ลงล่างแน่นอน
อืมครับ
เออ อ่าคันแปดหนึ่งหนึ่งแปดอาจจะกินบนได้
อืม
เก้าแปด อาการขึ้นบนได้นี่ติดเก่าคือเก่า
อืมครับครับ
อ่าขึ้นบนเจ้าไหนเก้าแปด มาเอาล่างถ้าเก้าหนึ่งสิก็ได้นี่
ครับครับมันเป็นไปได้เนาะ
อ่ามันเป็นไปได้เก้าแปดนี่เฮ็ดได้เฮ็ดไว้บ่
มีมีแต่เจ็ดแปดนะ
โอ้ยแหนงเสร็จแล้วมันลืม
โอ้เก้าแปดมีอยู่ครับมีอยู่ครับ
ที่เออ
เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแปดเก้าแปดครับเก้าศูนย์ครับถูกต้องครบสูตรที่คุณตามากครับ
เออ อืมอืม
อืม ครับ ครบสูตรครับครบสูตร งวดนี้จัดเต็มครับ งวดนี้จัดเต็มคุณตาบอกจัดเต็มครับ เก้าหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดแปดเก้าแปดครับจัดเต็มเลยครับพี่น้องงวดนี้ครับ ตัวนี้เป็นเลขคำนวณของคุณตาเด้อครับท่านผู้ชมแถมท้ายให้ครับ เลขคำนวณเนี่ยครับ งวดที่แล้วก็เขาเลขคำนวณครับ เลขน้ำตาเทียนกับเขาอยู่แต่ว่าตอนมาทายถ้ำแปลผิดไปตัวหนึ่งครับ เลยพลาดไปครับเลขน้ำตาเทียนครับ สำหรับงวดนี้นี่บ่มีพลาดครับคุณตาบอกว่าจัดเต็มแล้วครับพี่น้องครับ จัดเต็มครับ เก้าหนึ่งแปดครับ เก้าหนึ่งหนึ่งแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าแปดครับงวดนี้จัดเต็มครับ นี่แหละครับตัวแท้ของน้ำตาเทียนครับงวดนี้จัดเต็มครับ ตาฝันแม่นบอกว่าจัดเต็มแล้วเด้องวดนี้ว่าสันครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอบคุณคุณตาหลายๆนะครับเด้อครับ
เออขอให้โชคดีเลย
ครับพี่น้องเฮากะ ได้อวยพรมาให้คุณตาหลายอยู่บอกว่าหายป่วยเร็วๆเด้อว่าสันเพิ่นว่าครับ แต่ละคนก็เป็นห่วงเนาะครับตอนนี้เป็นยังไงสุขภาพครับ
เออก็ดีแล้วล่ะ
ครับดีขึ้นแล้วเนาะ
ก็ดีขึ้นแล้ว เรียนตาจิ อ่า
เล่นแต่เว้นแต่สีมาไหม
เรียนตาสิมาใหม่ อ้างเจียมันโดดบ่ฟังมันกัดกินแน่หวานก็ได้
อ่า <laughs> ครับครับ อืมโรคหนักหวานเนาะ
เออโลกหนักหวาน
ครับนี่แหละครับคุณตาว่าตอนนี้ก็ดีแล้วละสุขภาพ เข้าสู่ภาวะปกติแล้วว่าสั่นครับเอาสำหรับมือนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะครับพี่น้องครับ
ข่อยแนมเบิ่งนี่ข่อยว่ามันข่อยนี่มักเก้าหนึ่งเก้าแปดหลายก็ดี
อืม ครับคุณตาบอกว่ามาเก่าหนึ่งเก่าแปดแห้งว่าสั่นครับพี่น้องครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อที่เขามารับชมรับฟังครับ ก็ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทุกอย่างก็มีความเป็นไปได้ครับ ทุกอย่างมีความเป็นไปได้การลงทุนมีความเสี่ยงครับ ให้ลงทุนอย่างมีสติครับให้ลงทุนอย่างมีสติด้วยครับพี่น้องครับ ถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ